ฮะ
ไม่ต้องเปิดเพลง ไม่ต้องเปิดเพลง
ไม่ต้องเปิดเพลง
มายังมายัง
10 20อ่ะ
10 20เขาไหนอันนี้
มาเวียงไม่รวยทำคือได้แค่ย่องนะ แต่แข็งก็ไม่ก็ตั้งจากใจยังให้โหล
กองรุ่นใหม่
เวลาเห็นหน้าแล้วก็ตื่นติน
หนังไม่มีหย่อน
มองเธอให้หันมันไป ใจตอน ให้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉัน ไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงงัว ตัวไม่ใช่ตาไม่ถือตา ไม่เธอเกี่ยวกันยา ก็หาไล่หัวโชว์ ตื่นเช้าเดินตามเจ้านะ จงมัวโชว์คนสั่งงัว น้องสาวคงไม่สนใจต้องทำเด็กเลี้ยงงัว
เอากี่นาที
นั่นวันไว้
พร้อมนะ
น้องมาแต่ละที พี่บาซี่คงไม่ไหว เด็กงัวดึงเพื่อถูกใจอยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า
ดูหน้ามือกองตัวดำ เพลงเพลงเพลง
เป็นเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงงัว มั่วเลย กูบังคับเสียงชาติมึงนะ
โอ้ยเหี้ย
พอครับพอ
มันมั่วหลายคนอะ
จบ